แหล่งอ้อยเสี่ยงฝนเร่งขนอ้อยก่อนพายุมากรมอุตุเตือนพายุฤดูร้อน สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับคลิปนี้ก็นำสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับพี่น้องชาวไร่อ้อยในแหล่งพื้นที่อ้อยนะครับที่ยังตัดอ้อย ยังไม่แล้วเสร็จนะครับให้เร่งเร่ง ขนอ้อยนะครับ ออก ให้ทันอย่าได้ค้างไร่นะครับซึ่งในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความเสี่ยงมีพายุฝน เกิดฝนตกในพื้นที่อ้อยที่ยังตัดไม่แล้วเสร็จสำหรับการปลูกอ้อยใหม่ต้องระวังน้ำท่วมขังทำให้อ้อยไม่งอกเพราะท่อนพันธุ์อ้อยเน่าเสียหาย ซึ่งจังหวัดที่จะมีฝนตก สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั้นก็มีอย่างเช่นเพชรบูรณ์นะครับลพบุรีสระบุรี ประจวบคีรีขันธ์เลย ชัยภูมิโคราชบุรีรัมย์สระแก้วนะครับ ซึ่งสำหรับพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักนะครับฝนตกลงมามากประมาณ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นั้น ก็อย่างเช่นสุโขทัยอุตรดิตถ์ อุทัยธานีนครสวรรค์สุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรี ส่วนในวันที่ ยี่สิบเก้า สามสิบ และ สามสิบเอ็ด นั้น คาดว่าจะมีแดดออก ฝนจะเว้นระยะ สองถึงสาม วันให้เร่งเคลียร์อ้อยค้างไร่ออกจากแปลงโดยจะมีความเสี่ยงเกิดฝนมาในรอบใหม่อีกครั้งในวันที่หนึ่งถึงวันที่สามนะครับซึ่งกรมอุตุนิยมก็คาดหมายลักษณะอากาศนะครับสำหรับในเขต ภาคกลางนะครับ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สองเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะมีพายุฝนฟ้าคะนอง สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ นะครับ มีลมกระโชกแรงนะครับฝนตกหนักบางแห่งนะครับส่วนภาคตะวันออกนั้นนะครับก็จะมีฝนพายุฝนฟ้าคะนองประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ฝนตกหนัก และลมกระโชกแรงบางแห่งนะครับสำหรับในเขตภาคกลางภาคตะวันออกนะครับ สำหรับในเขตภาคเหนือนะครับจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่และมีลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่งนะครับสำหรับในวันที่หนึ่งถึงวันที่สองเมษายนภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับพายุฝนฟ้าคะนอง สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ลมกระโชกแรงลูกเห็บตกบางแห่ง ฝนตกหนักบางแห่งนะครับทางตอนล่างของภาคนะครับก็ให้ระมัดระวัง ส่วนภาคใต้นั้นนะครับก็จะมีฝนประมาณ ร้อยละสิบถึงร้อยละสามสิบ เปอร์เซ็นต์ของพื้นที่นะครับภาคใต้ฝนจะไม่มากนะครับในช่วงนี้นะครับจะมีภาคเหนือภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางนะครับที่จะมีฝนตกโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับจะมีฝนตกหนักลมกระโชกแรงลูกเห็บตก และฝนฟ้าคะนองนะครับก็ขอให้พี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นก็เตรียมเคลียร์อ้อยออกจากพื้นที่ขนถ่ายออกให้แล้วเสร็จนะครับก่อนที่พายุฝนฟ้าจะมานะครับซึ่ง ก็ถือว่า ปีนี้ฝนมาเร็วนะครับบำรุงตออ้อยก็จะได้ดีอีกด้วยนะครับก็เป็นทิศทางที่ดีสำหรับพี่น้องชาวไร่อ้อยที่จะบำรุงตออ้อยนะครับอ้อยปลูกใหม่ก็อาจจะถูกน้ำขังพันธุ์อ้อยอาจจะเสียหายนะครับก็ระบายน้ำออกให้ดีนะครับซึ่งราคาอ้อยก็ดีจูงใจให้พี่น้องปลูกผลฟ้าก็เป็นใจนะครับแต่ว่าการตัดอ้อยนั้นก็ประสบพบกับความยากลำบากนะครับ ดังพื้นที่แต่ละพื้นที่ที่กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนั้นนะครับให้ระวังฝนฟ้าคะนอง ในช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สามเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ให้ระมัดระวังดูแลกันให้ดีกันด้วยนะครับท่านผู้ชม